ผมชื่อนายสมศักดิ์โกไศยสุข หัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ อดีตผู้นำกรรมกร เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลสิทธิมนุษยชนระดับโลกคนเดียวในประเทศเอเชีย จาก ประธานาธิบดีฟรีดริช แอร์เบรตแห่งสาธารณรัฐเยอรมนีฉะนั้นพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนนี้ เข้าใจง่ายมากไม่มีอะไรที่สับสนแต่บังเอิญประเทศเรามันเชยล้าหลัง นะครับทำให้พวกเราต้องมารวมตัวเรียกร้องเรื่องที่ไม่น่าจะเรียกร้องก็ต้องเรียกร้องที่นี่มันงี่เง่าตลอดหลายเรื่องพูดความด้วยความตรงไปตรงมาเพราะว่า สิทธิมนุษยชนคนทุกคนต้องเคารพความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ย่อมได้รับการคุ้มครองเพศสภาพเพศภาวะเพศเป็นเรื่องธรรมชาติถ้าคุณไม่เข้าใจธรรมชาติคุณก็น่าสงสารเพราะธรรมชาติคือธรรมะ อะไรก็ตามที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกัน มีความรักกันแล้วไม่ได้ไปเบียดเบียนชาวบ้านในเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนใครตรงไหนมันเป็นอาชญากรรมตรงไหนฉะนั้นใครก็ตามที่ดูถูกคนอื่นคนนั้นก็ไม่ใช่คนนะครับคนที่เคารพคนจึงจะเรียกว่าคน ฉะนั้นผมคิดว่า สิทธิในการคุ้มครองรัฐธรรมนูญมันเขียนอยู่แล้วกฎหมายใดขัดกับรัฐธรรมนูญตามบทบัญญัติมาตรา 6นี้ใช้บังคับไม่ได้ดังนั้นพวกเราหนูหนูลูกๆทั้งหลายนี่ไปต่อต้านเลยต้องแก้กฎหมายไหนที่ขัดที่เชยแหละใครจะจดทะเบียนอะไรต่ออะไรนี่สามารถทำได้เพราะความรู้สึกของเราใจของเราเป็นนายกายเป็นบ่าวใจเราจะเป็นชายเราจะเป็นหญิงมาอยู่ที่ใจของเราแล้วเมื่อเราอยู่กันได้เราไม่ได้เดือดร้อนฉะนั้น ขอชมเชยขอขอบคุณที่เรารวมตัวกันถ้าเราไม่รวมตัวกันนะครับอย่าไปหวังว่าอะไรมันจะได้มาทุกสิ่งต้องได้มาจากการต่อสู้ ดังนั้นเรื่องความรู้การให้การศึกษานี่เป็นหน้าที่ของกระบวนการการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมที่จะต้องไม่ไปกีดกันทำให้คนมีปมด้อยโดยไร้สาระ ทุกคนนะครับที่มีเพศสภาพที่แตกต่างกันทั้งหลายเนี่ยมีศักยภาพสูงมากที่ผมดูแต่รัฐบาลที่ต้องดึงศักยภาพของเราออกมาใช้เพื่อพัฒนาประเทศชาติและสังคมฉะนั้นพรรคการเมืองใหม่ยินดีนะครับวันนี้สมัครสมาชิกได้เลย นะครับใครอยากจะเป็นสมาชิกเราสนับสนุนเราส่งเสริมอย่างเต็มที่เพราะเราต้องการสร้างคนให้เกิดประโยชน์สูงสุดดังนั้นก็ พรรคการเมืองใหม่สนับสนุนอย่างเต็มที่ถ้าเป็นกฎหมายจะแก้ไขเราก็ยินดีนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยทั่วโลกเขายอมรับกันหมดแล้วแต่บ้านเรามันล้าหลังเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ